โอ้วันนี้ ขบวน 985 พ่วงรถบพหสีใหม่มา 3 คันเลยนะครับ ใช้เป็น หัวรถจาก GEA หมายเลข 4530 นะครับทำขบวน 985 จอด Samsen นะครับ พ่วงมา 3 คันเลยบพหสีใหม่นะ มีหมายเลข 1106 1108 1109 นะครับบพหสีใหม่ 3 คันนี้ ตอนนี้คนถ่ายพัสดุอยู่นะครับ